สวัสดีจ้า เฮ็ดอีหยังเนาะ <laughs> ซ่อมเครื่องตัดหญ้าซั่น
สวัสดีครับ
เบิ่งเพิ่นล้างบ้าน ยืนแน่เด้อพี่น้อง
รถใหญ่เอาไปซ่อม มื้อนี้ก็เลยหยุดขายไอติม
รถใหญ่เอาไปซ่อม หยุดขายไอติม สิมาตัดหญ้าบ่
ตัดหญ้าข้างบ้าน
มันเป็นหยังอะ
ย่านงู
มันเป็นหยัง
มันเปียเห็นบ่นี่ มันเปีย สายน้ำมันมันเปีย
แล้วเฮ็ดจั่งใด๋ทีนี้ เฮ็ดใหม่บ่
ไทยประดิษฐ์นี่เนาะ
น้องเนเน่ เอามาพี้ แม่ใส่ให้ เอามา แม่เคาะออกก่อนลูก โอ้ เด็กนักเรียน คือบ่ไปโรงเรียนจ้า
ไป
ฮะ คือบ่ไป ช่าง สิซ่อมได้บ่ สิตัดหญ้า ตัดหญ้านี่แหมจ้ะพี่น้องนี่ มันขึ้นยาวโพดเนี่ย ยาวอีหลี กอข่านี่ เพียถางไปกอหนึ่ง เพียเอาออกกอหนึ่งเลยเด้นี่ อันนี้ก็สิตัดอันนั้นมันออก ตัดใบมันออกอะนะ ให้มันเป็นแปนทั้งล่าง ตัดหญ้าก่อน ฮ้อนอยู่เด้มื้อนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นเพชรก็สิส่งของให้ลูกค้าแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า มื้อนี้ไปธุระร้อยเอ็ดมาก็เลยยังบ่ได้ส่ง ก็สิเฮ็ดของไว้ มื้ออื่นก็สิส่งของให้ลูกค้า เฮาก็มาดูช่างงัดช่างแงะนำกันก่อน
ช่างมั่ว
ช่างมั่ว หากุญแจถืกเบอร์บ่บุ
สิล่นก่อน สายมันหน่อย
เอาบ่ฮ้อนบ่ ถ้ามาเบิ่งนำกันว่าสิใช้ได้บ่
เดี๋ยวซ่อมก่อน
เดี๋ยวให้ลาวซ่อมก่อนจ้ะพี่น้อง เพชรไปปิดน้ำก่อนจ้ะเขา
เดี๋ยวจึงไปตัดหญ้า
เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันจ้า เบิ่ง ซ่อมได้อีหลี ในที่สุดเขาก็ซ่อมได้ นี่แหละ เฮ็ด มันต้องเฮ็ดเป็นทุกอย่าง ตัดมันออกนี่พี่น้อง มันยาวโพด เฮาบ่ตัดมันก็ฮก เนเน่ พ่อทำอะไรคะ
พ่อตัดหญ้า
พ่อตัดหญ้าบ่ ตัดมันออก บอกพ่อระวังมันกระเด็นนะ ใส่เกิบแน่ เกิบ เกิบ
ชอบไหม พ่อตัดหญ้าก่อนนะ
ยามหน้าแล้งกะเป็นตาอยู่อีกอย่างหนึ่ง ยามหน้าฝนกะเป็นตาอยู่อีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าแพรบ่มักหน้าฝนเท่าใด เพราะว่ามันเหมือนหญ้ามันขึ้นฮกแหม แพรบ่มักอีหยังฮกๆ แพรมักให้มันสะอาด มักแบบเฮา ขี้ดินมันเป็นพื้นอันดิน เฮาเสียหญ้าออกแล้ว เฮาก็ยังกวาดออกได้แม่นบ่พี่น้อง มันสิโล่งๆ แพรมักจั่งซั้นแหม ว่าอันนี้มันหญ้ามันขึ้นแล้ว เฮาเสียหญ้าออกแล้วมันก็ขึ้นเร็วนะ แพรก็เลยบ่อยากเสีย ตาหน่อยว่า ถ้าเสียแล้วขี้ดิน เฮาย่างขี้ดินมันก็สิเป็นขี้ดินขี้โคลนแหม แพรก็เลยเอาไว้ก่อน บัดยามมันหน้าแล้งแพรจะจั่งเสีย นั่งใต้ต้นตะขบได้เด้ บรรยากาศบ้านแพรก็ดีดีดอกพี่น้อง แนมไปทางใดก็เขียว บรรยากาศดีอยู่จ้ะ แต่ว่ายามหนาวก็ลม ลมคือกันนั่นแหละ ลม ลมหนาว นี่นี่ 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 ฮะ อีหยังล่ะ บ่เห็น เขียนคาก เขียนคาก เขียนคากมันนี่อยู่ซอก บอกป้าๆ น้าๆ ดูอีหยัง ขี้คาก <laughs> ย่านบ่
ย่าน มันกัดได้ไหมคะ ดุ้งดุ้งกัด
ติ มันกัดแน่ๆ อยู่ซั่นบ่ เออ ย่าน ย่าน นั่นนะ ไปละ เห็นบ่ แดด เดี๋ยวต้องเปิดหน้าต่างในห้องนอนไว้เด้อพี่น้อง เพราะว่าแดดมันมาทางนี้ แดดมันมาทางนี้แล้ว มันเฮ็ดให้ห้องนอนแพรร้อน ตัดอ้อมมาเนี่ย เฮาตัดมันออกมันกะสะอาดตาเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ตัดมัน มันกะฮกอึ้งตึงอยู่ซั่นน่ะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นใบ มันเป็นอันสายเอ็นแหมพี่น้อง มันบ่แม่นใบตัดแบบเป็นเหล็ก มันเป็นสายเอ็น มันก็เลยปลอดภัยแหน่ เบิ่งต้นแก้วเพชร ต้นอะโวคาโด ต้นอะโวคาโด ต้นแก้ว ต้นบักเขียบ ต้นบักม่วง บักม่วงนี่ปลูก 3 ปีแล้วบ่เป็นหน่วยดอกนี่พี่น้องต้นนี่ จักสิหาต้นหยังมาปลูกดี ปลูกมายามหน้าแล้งก็ยี่โตน สิตายแหล่บ่ตายแหล่ นั่นมาดูพ่อ ดูพ่อทำอะไร พ่อตัดหญ้า นี่ คุณพ่อตัดหญ้า เอาจักรยานขึ้นค่ะ เอาจักรยานขึ้น เออ เก่งจังเลย ถอย มันฮ้อน มันฮ้อน ฮะ อย่าไปใกล้ไฟ มันเป็นหยัง มันฮ้อนบ่ เออ ผู้ใดฮ้องให้ น้องเนเน่บ่ เต้ ฮะ ยิ้มหวานให้ป้าๆ น้าๆ เบิ่งดู
แข้วหัก
แข้วหัก แข้วไปไส
แข้วบ่มี
แข้วบ่มี เอายิ้มหวานให้ป้าๆ น้าๆ เบิ่ง สวยไหม <laughs> สวยเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นสวยนั่น แข้วบ่มี เพิ่นบอก บ้านเฮา ถ้าเฮาบ่รักษา มันก็สิเป็นอีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้อง สังเกตเบิ่งโลด บ้านต่อให้หลังใหญ่ส่ำใด ถ้าเฮาบ่รักษา ถ้าเฮาบ่นี่กะเศร้ากะหมอง กะบ่เป็นตาอยู่ จ้า แม่ถ่ายคลิปให้ป้าๆ น้าๆ เบิ่ง บ้านมันบ่ได้อยู่ที่ว่า ความอบอุ่นมันบ่ได้อยู่ที่ว่าบ้านหลังใหญ่ มันอยู่ที่คนในครอบครัวฮักกันเนาะพี่น้องเนาะ คนในครอบครัวปรองดองกัน นี่ ต่อให้คุณมีบ้านหลังใหญ่หลังโต ถ้าคุณไม่มีความสุขมันก็ไม่ได้ช่วยอะไร สู้บ้านเฮาหลังน้อยๆ บรรยากาศดีๆ คนในครอบครัวฮักกัน บรรยากาศก็ดี ธรรมชาติบ้านนอกเฮา คิดว่าฝนสิมาอีกอยู่ดอก เดี๋ยวให้ตาหน่อยตัดหญ้าก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ตัดหญ้านี่ปานเคียดให้ผู้ใดมาพุ้นเด้ ปานเคียดให้ผู้ใดมาพุ้นเด้ แกว่งหน้าแกว่งหลัง เพอยากได้ต้นอันนั้นแหมจ้าพี่น้อง มาปลูก พี่น้องว่ามันเข้ากับบ้านบ่ ต้นไอ้อิหยังนะ เพิ่นบอกเพอยู่ ถ้าเกิดว่าผู้ใดปลูกแล้วถ้ามันออกดอกอะ เพิ่นว่าดีเด้ ต้นอิหยัง ต้นเศรษฐีบ่ เพก็บ่เคยเห็นต้นมันว่าเป็นจั่งใด เพิ่นก็เลยบอกเพมานะว่าเอาต้นเศรษฐีมาปลูก เพบ่รู้ว่ามันเป็นจั่งใด ถ้าผู้ใดปลูกแล้วมันออกดอกอะ มันดีซั่น เพเลยสิไปหามาปลูกเบิ่งก่อน ถ้ามันดีเพกะ อันไหนมันดีเพกะหามาปลูกเบิด พี่น้องว่าต้นเข็มมันบ่ดี เพกะถอนออกแล้ว เพถอนออกแล้ว โอ้ย ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง เสียงดัง ไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า